สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซาจื้นสองหนึ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะยามหนาวแล้วพี่น้อง <laughs> บ่แม่นแนวอื่นดอกใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วยามหนาวกะเนาะพี่น้องใกล้สิได้อันนั่งจีนั่งกินข้าวอ้อมกองไฟคือเก่าเลยเนาะ สิได้สิบ่ได้หนีแต่กองไฟเลยพี่น้องคันหนีแต่กองไฟก็คือสิเข้าไปนอน ตุ่มผ้าห่มเลยเนาะ ยามหนาวใกล้เข้ามาแล้วก็พี่น้องก็เบิ่งแยงตัวเองเนาะส่วนหลายอันยามหนาวก็มักสิเป็นหวัดเป็นไข้เนาะพี่น้องเพราะว่าหัวลมออกเนาะส่วนมื้อนี้จึงก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งผักสวนครัวหลังบ้านเนาะของจื้นกับแม่ยายขันพี่น้องแม่ยายขันเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่จื้นบ่สบายพุ่นเลยเนาะจื้นก็ยังบ่ฮู้ว่ามีผักหยังแหน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามีผักหยังแหน่แล้วก็ใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้จื้นก็อยู่หลังบ้านแล้วเนาะพี่น้องอยู่สวนแล้วเนาะ สวนตัวนี้ก็เป็นสวนเก่าหั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าทางใหม่ปลูกใหม่เบิดเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้ปลูกหลายอย่างพี่น้องหาก็แบบได้สามสี่นานนี่แหละเนาะเพราะว่าเฮายังค่าตอนนั้นยังค่าจืนบ่สบายพี่น้องเฮาก็ขุดนานแล้วจืนก็เป็นเนาะก็อันนั้นก็ยังให้เออลี่มาปลูกให้พี่น้องแม่ยายคันเป็นคนเฮ็ดนานเนาะตอนจืนบ่สบายนะ ถ้าบ่ค่าจืนบ่สบายนะคือสิแล้วบ่แล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิขยายออกไปอีกเทื่อละนานเทื่อละคุ้มเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องได้ปลูกผักหลายอย่างไว้ใช้ในครัวไว้ใช้เฮ็ดกินเฮานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเจนสิพาไปเบิ่งเลยเนาะว่ามีผักหยังแหน่ นี่เนาะพี่น้องน้าทำอีกก็เป็น อันนั้น ผักขะแยะไว้ใส่แกงหน่อไม้ใส่หมกพี่น้อง น้านหนึ่งนี่แม่นผักขะแยะเบิดเลยเนาะพี่น้อง ส่วนน้านที่สองน่ะ อันนี้เป็นในผักหอมหน่อยเนาะหากันแตกออกพี่น้อง แต่กี้มันขึ้นนะเต็มเบิดแถวนี้นะแต่ว่า เนื่องจากว่าฝนตกบ่หรือว่ามันสิเป็นน้ำเก่าเนี่ยนะพี่น้องมันละเปื่อยออกเบิดเนาะแถวมันบาง อันนี้ก็เป็นผักชีพี่น้อง ว่างเปล่า <laughs> เพราะว่ามันเปื่อยเนาะถ้าบ่เปื่อยนะมันเต็มเบิดเลยเนาะน้ำหนึ่งอะพี่น้อง อันน่ะ มึง อันนี้ก็เป็นผักหอมหน่อยจนเบิดเลยเนาะอันนี้นะอันนี้มันเหลือจากน้ำนี้พี่น้องก็เลยเอาไปใส่ กับน้ำผักชีเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังเฮาแบ่งคนละครึ่งอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่า มันก็สิห่างแน่มันเปื่อยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังอาจสิเป็นญ้อนฝนตก แล้วก็มันบวมน้ำพี่น้องแถมเทิงเป็นน้ำเก่านำมันก็เลยบ่งามเนาะ แล้วบัดนี้เราทันละรดผักพี่น้องเราก็ปลูกได้สามนานเนาะอันนั้นถ้าละปลูกพี่น้องเราก็อันขุดนานใหม่เราก็สิมาหดมันก่อนเนาะเพราะว่าตอนเช้าทันละหด อู้น้ำเย็นๆนะ แม่คันบอกว่าน้ำหนึ่งให้หัวช้องบัวเนาะพี่น้อง ตักเต็มโพด ยามตอนเช้ามันก็ยังซุ่มอยู่เนาะเพราะว่ามีน้ำหมอกพี่น้อง น้ำหนึ่งสองบัว แม่คันจมเสียดายในพักอยู่พี่น้องขึ้นมาแล้วก็เปื่อยตายเบิด ขึ้นมาตัวทำอินนะหน้าๆงามๆนะ ห้ากะทางอันกกมันต้นออกพี่น้องห้ากะเริ่มปลูกใหม่เนาะห้ากะได้สานสามนาน แม่คันว่าสิปลูกไปจนสุดพุ่นแหละนานกันเนาะ เรียบร้อยพี่น้องยังอีกสองนาน
อืม
อันนี้เป็นนานผักซี่เนาะพี่น้อง แม่ยายคันเพิ่นมาแกงใส่กบใส่ปลา ก็เลยปลูกไว้เองพี่น้อง สวนน่ะนะปลูกผักบ่ได้แล้วน้ำท่วมพี่น้อง ท่วมจนหอนก้มหมองหุง ก็เลยย้ายมาปลูกสวนนี้คือเก่า ยามแล้งจังไปปลูกสวนนั้นเนาะเพราะว่าน้ำบ่ท่วม พุดพักยามตอนเช้ายามหนาวสับ ยามนี้แหล้วคนมันบ่เปลืองน้ำพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่มักอาบน้ำ ตอนนี้ยังทันว่าหนาวแห้งเนาะค่ะก็เริ่ม นี่อีกนานเดียว นานสุดท้ายแล้วพี่น้อง นานนี้เป็น เป็นเดียวบอกว่า พักขะแยพี่น้องลืม มื้อนี้แม่ยายคันบ่อยู่เนาะแม่ยายคันไปขุดจิโปมอยู่ขมีกับแม่ยายน้อยเนาะเลยให้บ่พวงมาเป็นมือกลองให้ บัวชุดท้ายแล้วพี่น้อง ยาดีแม่ขัน <laughs> ปลูกไว้ใส่ต้มไก่ นี่ ตอนนี้เราก็หดเรียบร้อยเบิดแล้วทั้งสามนานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจืนสิไปเสียหญ้าไว้ให้แม่ยายคันเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้เสียหญ้าไว้ เพิ่นมาแต่ขุดจีนายแล้วเพิ่นจังสิเฮ็ดนานผักต่อไปอีกเนาะพี่น้อง หลังจากที่หดแล้วก็สิพามาเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้อง นี่เป็นเบี้ยผักหอมน้อยเนาะกำลังแตกใบออกเลยพี่น้องเนี่ย ตอนที่ว่าปลูกทำอีนะมันขึ้นหนาหนาพี่น้อง บัดแล้วก็ มันเปื่อยมันเหี่ยวลงเนาะบ่ฮู้ว่าญ้อนสาเหตุใดแม่ยายขันเพิ่นว่าน่าสิเป็นญ้อนฝนตกอันเรียงกันหลายๆมื้อแล้วมันเปื่อยเพิ่นว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะ มันเป็นสวนเก่าเป็นนานเก่าน่ะพี่น้อง เรามาแปลงปลูกใหม่ซื่อน่ะ มันเลยบ่งามเพิ่นว่ามันสิเฮ็ดให้มันขี้ร้ายเนาะ อันนี้แม่นผักหอมน้อยเบิดนานเลยเนาะพี่น้อง แม่คันจมเสียดายอยู่เพราะว่ามันเปื่อยถิ่มเบิดพี่น้องแหน่ยังน้อยเดียวยังห่างๆหนึ่ง นานต่อไปก็เป็นนานผักชีพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวจืนสิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะ นี่พี่น้อง ผักชีก็กำลังแตกเลยเนาะ ผักชีนี่เป็นผักที่แม่ยายขันมัก แห้งอีก ชนิดหนึ่งเลย เพราะว่า แกงกบแกงเขียดแกงปลานี่เพิ่นมักใส่ผักชีโคตรๆเลยพี่น้องแบบเพิ่นมักนะ จืนก็มักอยู่เนาะแกงใส่หอยทรายพี่น้อง แต่แกงใส่แนวอื่นจืนก็บ่กินเนาะ <laughs> จืนมักแกงใส่หอยทรายนี่พี่น้อง ผักชีก็ยังที่อยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าวางตายนี่ก็ตายเบิดเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยแปลนเลย เดี๋ยวจืนสิหาเก็บใบงิ้วออกเนาะพี่น้อง ใบงิ้วหล่นใส่เนี่ยวางตายก็ตายเบิดวางยั่งก็ยั่งเนาะพี่น้องถ้าถ้ามันบ่ตายนะมันสิยังทีแบบนี้เบิดเลยพี่น้อง ส่วนนั้นนะเป็นผักหอมหน่อยเนาะพี่น้อง มันเหลือจากนานนี่เนาะก็เลยเอามาหว่านใส่นานเดียวกับผักชีเนาะพี่น้อง แต่ว่าแบ่งเขตอยู่เนาะ ส่วนนานต่อไปนี่ หลักๆเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้แต่ละปีต้องปลูกเนาะเป็น ใน ผักคะแยะ จืนมักใส่แกงหน่อไม้สุดๆเลย ถ้ามีผักขะแยงกับผักขะแยะจืนเลือกใส่ผักขะแยะพี่น้องบ่ใส่ทั้งสองอย่างนำ <laughs> ใส่แต่ผักขะแยะแล้วก็แล้วเนาะ ส่วนผักขานี่บ่ค่อยใส่พี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยมัก แต่กี้น่ะใส่แต่ผักขาแต่เดี๋ยวนี้นะแต่ข่าแม่ยายขันปลูกอันผักขะแยะมาพี่น้อง ก็เลยใส่แต่ผักขะแยะแกงหน่อไม้ อันนั้นก็เป็นหัวฉิงไคเนาะหากะขุดมาปลูกใหม่พี่น้อง ถ้าละแตกหน่อแตกแหนงซ้ำหากะติดเนาะฝนตกปลูกตอนฝนตกพอดี ถูกยามเลยเนาะพี่น้องมันก็ติดเลย สวนใหม่เราก็หากะได้สามนานพี่น้อง พู้นเนาะ นานที่สี่กะกำลังขุดพี่น้องกำลังแปลงนานแต่ว่ายังบ่ทันละปลูกเนาะเดี๋ยวก็สิได้เสียหญ้าออกไปขุดต่อๆไปจนสุดพู้นแหละเพิ่นว่า แต่เดี๋ยวนี้เอาสามนานไปก่อนพี่น้อง <laughs> สามนานก็สิบ่รอดแล้วเพราะว่ามันเปื่อยเนาะ หาเก็บใบไม้ออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันทับผักมันสิบ่ขึ้นเนาะ มันสิหักมันสิตายเลยพี่น้อง หาเก็บใบมะงิ้วออกเนาะ เริ่มปลูกผักใหม่แล้วบัดนี้ ใบบักงิ้วก็มาจากกกบักงิ้วตัวเองแหละพี่น้อง บ่แม่นของไผดอกเนาะ กกบักงิ้วยังกกหนึ่งพี่น้อง อยู่นอกอยู่ในเก็บออกเบิดเนาะพี่น้อง อยู่นอกเดี๋ยวลมปลิวก็พัดเข้าไปคือเก่า ถ้าละสุดนานได้เป็นกำแล้วพี่น้อง ไปทับผักก็ผักตายผักบ่ขึ้นอีกเนาะพี่น้อง นานนี่ใบไม้หลายหลายพี่น้อง ผักเราน่ะปลอดสารพิษแน่นอนเนาะเพราะว่าใส่แต่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง ขามพี่น้อง เต็มกำอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาขี้เหงื่อไปถิ่มก่อนเนาะ พี่น้อง โฮดผักเก็บขี้เหงื่อออกจากนั้นผักเรียบร้อยเนาะว่าสิไปเสียหญ้าให้แม่ยายขัน ลืมคิด <laughs> แม่ยายขันก็คือสิลืมคือกันเลยพี่น้องว่าเสียมเพิ่นเอาไปขุดจีนายแล้วบ่มีเสียมเสียหญ้าบัดนี้พี่น้อง <laughs> ก็เลยต้องถาเพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องแล้วจั่งสิดำเนินการต่อเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้หดผักแล้วแล้วเบิดทั้งสามนานแล้วก็เก็บขี้เหงื่อออกจากนานเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องขี้เหงื่อก็บ่แม่นแนวอื่นแนวไกลดอกใบมะงิ้วจากต้นของเจ้าของเองพี่น้อง <laughs> ใบมันเหลืองมันมันหล่นแล้วมันก็น่าสิเป็นดอกเนาะพี่น้องบัดนี้ใกล้แล้วเนาะใกล้สิฮอดยาม ดอกมะงิ้วยามอัน แมงภู่ผึ้งสิมาตอมน้ำมันแล้วพี่น้องบัดนี้ เสียงวึนวึนเลยสิเพิ่นอันบินเลาะหากินน้ำหากินเกสรดอกไม้เนาะพี่น้อง ส่วนน้ำมะงิ้วนี่โอ้โหหวานแรงจืนแบบงามันเตี้ยๆนะพี่น้องน้ำหลายๆยามมื้อเช้ามาเนาะน้ำหมอกตกก็หาดูดกิน <laughs> กินจนเป็นหวัดพี่น้องเพราะว่ามันหวานแซ่บเนาะคือน้ำผึ้งนี่แหละพี่น้อง อันยากันกินอันกับผึ้งซะว่า <laughs> แต่ผึ้งมาแต่เช้าก็บ่ได้กิน <laughs> แต่ว่าเราต้องลุกเช้าก่อนผึ้งเนาะพี่น้องเพราะว่าซั้นแล้วสิบ่ทันดูดกินอันเกสรเหลืองๆมันน่ะพี่น้องเต็มเบิดเลยแถวปากแถวแก้ม ดอกมะงิ้วก็เป็นอีกดอกไม้หนึ่งที่แบบว่า น้ำหวานแรงพี่น้องมัก <laughs> ยิบแย่ทุกปีต้องได้กินพี่น้องต้องได้กินต้องได้ซีมเนาะแต่ละมื้อจนอิ่มพู้นแหละ <laughs> เพราะว่าเจอแนวมักสำของหวาน กินแล้วก็ไอออกออกเป็นหวัดพี่น้องคอแหบเพราะว่าแนวมันหวานเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็คือสิมีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องหดผักเก็บอันเนี้ยเก็บขี้เหงื่อออกจากนั้นผักว่าสิเสียก็ลืมไปว่าเสียมบ่มีแม่ยายขันเอาไปขุดจีนายแล้วพี่น้อง <laughs> ก็เลยต้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เป็นแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จื้นคือเก่าเนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้จื้นกับแม่ยายขันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องบ๊ายบาย